สอบสังคมเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง อีนางก็เฮ็ดงานจนถึง 10 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขับรถมาสอบสังคม สอบเป็นภาษาไทยเอาค่ะพี่น้องค่ะ 38 ข้อ บ่รู้ว่าผ่านหรือบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคำตอบจะถูกส่งตามไปทางจดหมายประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อ สอบเป็นภาษาไทยเอาก่อน เอาแบบว่า เอาแค่ให้มันเฮ็ดวีซ่าถาวรผ่านก่อนค่ะ เพราะว่ายังบ่อยากเครียดอิหยังมากมาย บ่มีเวลาเตรียมตัวเฮ็ดงานหลายนำ บ่มีเวลาเตรียมตัวที่จะอ่านเป็นภาษา norsk พี่น้อง คำถามมันก็มีคำถามง่าย คำถามยากนั่นล่ะพี่น้องค่ะ แต่เขาสอบเป็นภาษาไทย ก็เลยเข้าใจ ถามว่ามั่นใจบ่ว่าสิผ่าน ก็มั่นใจอยู่นะ มั่นใจอยู่ แต่ก็ <coughs> บ่รู้ดอกค่ะ รอคำตอบเนาะค่ะเนาะ อีนางจะสอบเป็นภาษาไทยก่อน สอบสังคมนอร์เวย์เป็นภาษาไทยก่อน เพื่อที่จะเอาเฮ็ดวีซ่าถาวรให้มันผ่านก่อนเนาะค่ะเนาะ อนาคตต่อไปจะเฮ็ดพาสปอร์ตนอร์เวย์บ่นั่นยังบ่รู้ค่ะ เพราะว่าอีนางก็มีแผนที่จะไปๆ มาๆ น่ะนะพี่น้อง ก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านเฮานะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานเก็บเงินช่วงที่ยังอยู่ ช่วงที่เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานเก็บเงินสร้างอาชีพอีหยังสักอาชีพหนึ่งอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮากลับไปอยู่บ้านจั่งซี้ เฮาจะได้มีอาชีพเลี้ยงดูเจ้าของ บ่ต้องกลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ ก็ยังบ่รู้ดอกค่ะ อนาคตข้างหน้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อีนางคิดว่าอีนางอยากจะกลับไปอยู่บ้านเนาะค่ะ บ่ได้กลับไปอยู่ถาวร แต่แบบว่าไปๆ มาๆ พี่น้องคะ ถึงแม้ว่าเฮาจะถือวีซ่า แค่วีซ่าถาวร เฮาก็สามารถที่จะอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผลดีผลเสียระหว่างวีซ่าถาวรกับพาสปอร์ตนอร์เวย์นี่ มันก็มีผลเสีย ผลดีผลเสียมันก็แตกต่างกันอยู่พี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่รู้อนาคตข้างหน้า ถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าอยากจะเป็นคนของนอร์เวย์ ย้ายสัญชาติเป็นคนของนอร์เวย์เลย ก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง <laughs> อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาปีนี้ปีหน้าให้มันผ่านไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีนางจะขับรถกลับไปเฮ็ดงานต่ออีก 2 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ กลับไปเฮ็ดงานต่ออีก 2 ชั่วโมง เลิกงานบ่าย 2 ก็ไปต่อทำความสะอาดร้านเบเกอรี่วันสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ วันศุกร์วันสุดท้าย สภาพร่างกายก็เริ่มบ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> ปวดหลัง ปวดข้อมือ ปวดข้อมือมาก เพราะว่าอีนางใช้ข้อมือหลายในการทำความสะอาด ตั้งแต่เช้ายันแลง เช้ายันแลงติดต่อกัน 5 มื้อ 12 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ วันละ 12 ชั่วโมง 5 วันติดต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นธรรมดาที่ร่างกายเฮาจะทรุดโทรมพี่น้องค่ะเนาะค่ะเนาะ มันต้องการฟื้นฟูเนาะค่ะเนาะ คนเฮาเฮ็ดงานก็จะต้องได้พักแหน่เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าอีนางนี่ก็เฮ็ดโซโลโซตายก็จั่งว่าแหละพี่น้อง มาหาเงินก็มาหาเงินอีหลี <laughs> มาหาเงินอีหลีพี่น้องค่ะ สมกับคำที่ว่ามาหาเงินอีหลีเนาะค่ะเนาะ มาหาเงินเนี่ยสุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ ไปขับรถกลับไปทำงานกัน ถามว่าอีนางลามาสอบนี่ ลามาฟรีเลยเหรอ แล้วก็บ่โดนหักเงินบ่หยังเลย บ่ถูกหักเงินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีนางจะเฮ็ดงานล่วงเวลาในวันอื่น ซึ่งบ่แม่นมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้อีนางบ่มีเวลา อาจจะมาทำงานล่วงเวลาสักประมาณ 2 ชั่วโมง ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ก็ยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็มีความรับผิดชอบในตัวเองพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ กลับไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง <laughs> ระหว่างทางกลับค่ะ ขับถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีรถดอกพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ มองไปทางไหนก็ขาวไปเบิดพี่น้องค่ะ เห็นปะ อันนี้เป็นถนนเข้ามาในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นถนนน้อยๆ พี่น้อง เห็นปะ บ้านคนก็มี เห็นบ่ กี่หลังมีเป็นหย่อมๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ในบนเกาะ เกาะเดียวที่นางอยู่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย สภาพหน้าหนาว นี่หิมะ นี่หิมะยังตกบ่หลายเลยพี่น้อง หิมะยังตกได้อีกเนาะค่ะเนาะ นี่หิมะยังบ่หลาย เห็นปะ